กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Dan The Man เป็น part ที่ เท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ยเป็น part ที่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเล่นจนเล่นจนลืมเหรอเฮ้ยเล่นจนลืมเหรอโอเค วันนี้เราก็จะมาในโหมด story ต่อกันนะครับ โอเคถ้าใครถ้าใครที่ชอบเกมนี้แล้วก็ก็คอมเมนต์ได้นะ นะ เราก็มาถึงเอ่อ chapter ที่สี่แล้วมันอยู่เป็น chapter ที่หนึ่งในด่านที่สี่ประมาณนี้แหละครับ นะ หรือจะเป็น chapter ที่สี่ในด่านที่หนึ่งวะ เอาเถอะเรียกแบบนี้ก็ได้ ซึ่งผมจะเลือกเป็นตัวแดนเหมือนเดิม รู้สึกว่าเขาจะให้ up skill แฮะ อะไร อ๋อโอเค เข้าใจเร็วมันคือการสอนทักษะ skill นั่นเอง ที่ว่าไปเงินกูก็มีเยอะนะทำไมกูไม่ up วะ นี่ ก็ยังเป็นท่ากด <laughs> โอเคขอถอนคำพูด มันมันรุนแรงกว่าที่คิดแฮะ อ่าเราก็มาถึงในปราสาทกันแล้วนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูจะได้เล่นด่านนะสิแต่ไม่ใช่เราเข้ามาในปราสาทกันแล้วโอ้ดีใจว่ะในที่สุดจะได้เห็นด้านในปราสาทสักทีว่ามันเป็นยังไง มา ขับต้องไปโคย เข้าไปเลย เฮ้ยพวกกบฏอยู่นั่น เฮ้ยเราจะทำยังไงลี่ เราต้องสู้ มันเป็นอะไรของพวกมันวะ ไปกันเถอะ แม่ก็ไม่ได้ เล่นเกมนี้มานานนานแค่ไหนอะคุณลืมไปแล้ว เป็นคนที่ forget มากเลยเป็นคนที่เอ่อ very forget เลยขี้ลืมชิบหายเลย ในทั้งในชีวิตจริงโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่าใหม่ใช้ยังไงวะ อุ้ย เท่ว่ะจะยอมรับว่ะแต่ แต่ไม่เท่กว่ากูรับไม่ได้มัน พระเอกเรื่องนี้มันเท่กว่าผม รับไม่ได้สัตว์ไม่โคตรหลงหลงตัวเองเลย แต่มันก็ช่วยไม่ได้แหละเพราะผมหล่อ อืม ทำอะไร ทำอะไร ขึ้นยังไงวะ เอ่อมีบันไดแต่ขึ้นไม่ได้วัด อ๋อเหยียบตรงนี้ เข้าใจแล้วไอ้หนุ่มอืมเอ้ยอุ้ยเพิ่งไปดูฟาคายมายิ่งติดอยู่ซะด้วย ป้า นายเจ้าอย่างนี้กับฉันใช่ไหม มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะอุ้ยเกือบเกือบเกือบ ไอ้เหี้ยท่าโคตรเท่เลย โอเค ผมอาจคลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่าผมมีอาการเจ็บคอเนื่องจาก การใช้เสียงมากเกินไปทั้ง ทั้งตอน cast และตอนอยู่นอกบ้าน อ่าก็นั่นแหละครับ ไม่ต้องสนโฆษณา ไอ้ด้านล่างมันคือไฟใช่ไหมดีแล้วที่กูไม่ตกไปโอเค อุ้ยอุ้ยมันมีลูกซองกูลืมดูอุ้ย นี่อะไร อะไร เอาหรืออะไร โอราโอราอืม เอ้ย ใครมันมอง ใครวะน่ะ พร้อมกับหุ่นด้วย อุ้ยดูดิเกือบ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  เดี๋ยวด้านบนมีอะไรให้ไปไม่มีโอเค มันมี checkpoint สงสัยต้องดูโฆษณาโอเคไปกันเลย โอเคกลับมาแล้วด้านหน้าของเรามี Burn is burn hill เบนบีบีเบิร์นเอ้ยเอ้ยอืมอ่ะตัด damage ยี่สิบเลยเหรอ damage ยี่สิบเลยเหรอโอ้โหโคตรแรง โอ้ดีนะที่ตรงนี้มีแอปเปิลเอ่อไปยังไงต่อต่อนะ โอ้ยไม่ไม่ถึงอ๋อด้านนี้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  คิดอยู่ตั้งนาน ไอ้เกมนี้มันเป็นเกมต่อสู้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เกม parkour แต่ตกลงไปนี่ก็ แรงอยู่นะ damage ไม่ใช่น้อยๆเลยอืมร้านค้า you open shop อืมโอเค ก็ไปดีกว่าอีกคนสิวะ มาอีกคนมาอีกมาอีกคน อ่าได้ได้บอกให้กูเข้ามาใช่ไหม บอกให้กูเข้ามาใช่ไหมเอ้ย Brain baby burn brain baby burn brain baby burn brain แปลว่าสมองหรือเปล่าวะ Burn baby burn อืม เอ้ยเอ้ย burn baby burn สัสรา สัสรา กระบวนท่าที่สอง มันมีลูกซองว่ะ แต่กูมีชูริเคน นัดเดียวด้วย กระบวนท่าที่สองอืม ลูกเอ้ยสองลูกเตะสถานฟ้า กูหยอกเสียงว่าลูกเตะสถานฟ้าแต่กลายเป็นลูกเตะสถานพาไปซะได้โอ้โอเคเสียงกู นี่เราต้องมาปาขวดแบบนี้อีกกี่รอบวะเนี่ย เฮ้ยจะว่าไปเพิ่งสังเกตเรามีปืนด้วยแฮะ อืมข้ามไปแล้วกัน เอ้ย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  เบน baby burn เอ้ย นายไปก็แค่ไอ้ลูกหมาตัวหนึ่ง เฮ้ยโฆษณาอีกแล้วเหรออืมโอเคไปตัดหน่อยแล้วกัน เอ๊ะพวกนายนะ พวกนายนะอยู่ไหนกันหมดโอ้พูดปุ๊บมาปั๊บเลย ใครมันจังไรปั้นลูกปั้นเนี่ย อย่าให้เห็นหน้าเลยอย่าให้เห็นหน้า เจ้าไปตัวที่อยู่ด้านล่างทหารด้านล่างรู้สึกว่ามันจะแน่นกว่าคนอื่นๆงั้นผมจะเรียกทหารพวกนี้ว่าพี่แน่นแล้วกัน หวัดดีพี่แน่น พี่แน่นเคยโดนโชริวเคียนหรือเปล่าครับพี่แน่น หันมาสิว่าพี่แน่นไอ้เหี้ย ยังหมากหันมาเลยดีแล้วโอ้โห โอ้โหสมกับเป็นพี่แน่น สมกับเป็นพี่แน่นจริงๆอุ้ย สมกับเป็นพี่แน่นไอสัตว์มีกระบวนท่าด้วย อุ้ย อืม โอ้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  มันมันชักจะยากแล้วประมาทไม่ได้แล้วฮะ อืม อุ้ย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 เกมนี้ห้ามประมาทแล้วฮะ หมดเซียนอุ้ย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  ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆแล้วฮะไม่ใช่เล่นๆแล้วแฮะ ไม่ไม่ใช่เล่นๆเลยแฮะตอนนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยตอนนี้มัน ตอนนี้มันโคตรจะเล่นเลยไม่ใช่หรอวะ อ่าแล้วก็กลับมา Burn Baby Burn เหมือนเดิม มันต้องเป็น Burn Baby Burn ไม่ใช่หรอไม่ใช่ Burn Baby Burn อ้าวลูกศรบอกให้กลับไปอือหือ อือหือชัดเจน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 ยิ่งกว่าอะไรยิ่งกว่าทีวีสีซะอีกอ่าแต่ว่าสมัยนี้เขายังดูกันหรือเปล่าวะ สมัยนี้เขายังดูกันหรือเปล่าวะ กูโดนฮอตวีลอ่าเหี้ย คือผมมีบางอย่างจะเล่าให้ฟังครับนั่นก็คือ ผมมีปัญหากับเกมนี้ว่ะ โฆษณาแม่งโคตรเยอะ ต้องไปเซ็นเซอร์ไอ้คำว่าสาดีเดี๋ยวมันติดเหลืองอ่ะ เดี๋ยวติดเหลือง YouTube เขาไม่ชอบอ่ะ โอเค YouTube เขาไม่ชอบคำหยาบไม่ใช่ YouTube เขาไม่ชอบคำหยาบเขาไม่ชอบพวกหยาบคายหรอกนะ นายก็ นายก็นายก็ทำ YouTube มานานแล้วนะ เอ้ยเอาเอาไม่ตายไอ้เหี้ยโคตรถึกเลย โอเคตรงนั้นมีแอปเปิลต้องไปเอาต้องไปเอา โอเคต่อไปไปทางไหน ไปทางนี้เหมือนเดิม อุ้ยโอเคไปถึงถึงถึงไม่ถึงไม่ถึง เอาไหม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  ต้องถึงแล้วแหละ ตอนตอนตรงนี้ต้องชาร์จต้องชาร์จ ต้องชาร์จโดนสองทีถึงตายโอเคถือว่าประมาทเกมนี้ไม่ได้แล้วฮะ จะเราจะมองว่ามันเป็นเกมง่ายๆไม่ได้ไอ้ด้านนู้นมีอะไร นี่มันซากไดโนเสาร์ที่กูเจอใน part ก่อนๆนี่หว่า ลงไปเป็นอะไรไหม ลงไปเป็นอะไรไหม เอาจริงดิ เฮ้ย เอาจริงดิ กูต้องไปด้านไหนต่อ เดี๋ยวประมาณนี้ประมาณ ประมาณนี้อุ้ยถึงโอเค เอ่อ บอกทีว่านั่นไม่ใช่ checkpoint ใช่ไหม เพราะถ้าเกิดมันเป็น checkpoint กูเกลียดเกมนี้ โฆษณามันอย่างเยอะเลย โอเค ผมกลับมาละ โฆษณามันอย่างเยอะเลยเกมนี้ โอ้โหเชี่ยสะ คือโฆษณามันแบบ fucking full อะแม่ง fucking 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 god เลย fucking full เลย เออ โอเค ไปกันต่อ อืม นายคิดว่านายจะชนะฉันได้งั้นมันเป็นไปไม่ได้ แหม เมื่อกี้ถ้าเกิดกดไม่ กดไม่ทันแล้วก็ อุ้ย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 เยอะเยอะ อืม เอ้ย baby burn อุ้ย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  แต่ว่าศัตรูในเกมนี้รู้สึกเก่งขึ้นนะ มันมีแต่ปืนนะ แล้วผมไม่มีปืนสักกระบอกเดียว ว่างั้นไหม ทำไมไอ้พวกใส่กุ้ย เกือบพูดว่าไอ้พวกใส่เกราะมันตายง่าย แต่จริงจริงๆมันตายยากกว่า โอเค ที่นั่น โอเค เราเราจะไปเอาแอปเปิลกันเพื่อเพิ่มเลือด ไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากเพียงไหน เราก็ต้องไปเพื่อเอาเลือดไม่งั้นกูตายแน่นอน ยึดตัดตัดตัดลงคลิปช้านิดนึง แต่ช่วงปิดเทอมผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงช้าหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตารางค่อนข้างแน่นนิดนึง อุ้ย อุ้ยหนีเสือป่าจระเข้ หนีเสือป่าจระเข้หนีเสือป่าสิง อุ้ยเอ้ยพวกนี้นี่ได้ได้ พวกเราพูดว่าคาตาไปโคอยู่เลย โอ้โหดูรูปสิครับ แบบเออเพื่อนฉันไม่ไหวแล้วฉันเจ็บปวดรวดร้าวจากภายใน ฉันเจ็บปวดรวดร้าวจากภายในนายช่วยให้ฉันไปสบายทีได้ไหมเพื่อน ไม่ได้วะ เผื่อใครไม่นึกไม่ออก โอเค อุ้ย ไม่ไหววะ ไม่ไหววะสุดจะทนแล้ววะ มันสุดจะทนแล้ววะ ก็มาดิวะ กูสุดจะทนแล้ว มีอาหารหรือเปล่า ไม่มีฮะ ไม่ไม่มีอาหารเลยฮะ ช่วยไม่ได้เลยนะ แมว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอ้เฉียด มาเริ่มใหม่ว้าย เอ้ยไปไหนวะ โอเคครับเราก็มาถึงจุดเดิมกันแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยใช้เวลาเล่นโคตรนาน ออกก็ไม่นานอะไรหรอกแต่มันตายไหวก็แค่นั้นเองผมกว่าจะผ่านมาได้ เออเฉียดนี่กูเพิ่งผ่านมานะเฮ้ย ยังจะต้องมาเจอโฆษณาเช็คไฟอีกเออมาก็มามา อิคิมัสเออ โอ้กาวสวัสดีโอ้ไม่ใช่ครับ พูดไปละโอเค เรากลับมาแล้วครับ โอเคไปเช็คดูหน่อยซิว่าร้านมีอะไรขายบ้าง ก็แง่สิ อาวุธโกงๆแม่งต้องดูโฆษณาซึ่งกูบอกเลยว่า น่ะ นั่นตัวอะไร นั่นตัวอะไรคีเลสฟิว คีเลสฟิวไม่ใช่หรอกมั้ง เอ้ยเอ้ยอันใหญ่เลยโอเคแอปเปิล อืมไม่ได้ต้องการนะตอนนี้ เอ้ยไปทางไหนได้ รู้แค่ว่า map นี้มันทำผมโคตรแหลกเลยฮะ โอเค ด้านล่างใช่ใช่ปะใช่ปะใช่ปะโอเคใช่ใช่ใช่ เก็บเงิน เก็บ boss fighter ชิบหายแล้ว อุ้ยชิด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 อูซี่อูซี่อะไรจะมาสู้กับมือ ทำไมตายง่ายจังครับ ไอ้เหี้ยตายโคตรง่ายเลยกูนึกว่าจะต้องสู้แบบเฮ้ยมันต้องสู้นานแน่นอนที่ไหนได้ไม่กี่วินาทีตายแล้วโอโอเคโอเค มันถึงเวลา ถึงเวลาอะไร อิสทะ ไม่ไม่ไม่พวกเราไม่เกี่ยวพวกเราไม่ผิดนะไปเลยสัตว์ไปเลยพวกพวกเราไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวอ่า เฮ้อด้วยความทับ เออเขาทำแบบนั้นไปทำไม อ้าวแค่นี้ไอ้สัตว์คุณเล่นตั้งนาน อ๋อแค่นี้เหรอโอเค ท่านผู้ชมรู้อะไรหรือเปล่าครับ แม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายเขาก็ยังมีโฆษณาให้ผมดู ผมขอนับถือในความขายของของเขาจริงๆ โอ้โฆษณาโคตรเยอะเลยเกมนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆเอา โลออนหน่อยไหม